Revenge Bedtime Procrastination เป็นอาการเสียดายเวลานอน จึงไม่อยากนอน แต่บางครั้งเราต้องดูดีๆ ว่ามันกำลังทำลายสมดุลของเราหรือไม่ การลดความเครียด หรือการเพิ่มความสุขทางกายและใจในปริมาณที่เกินพอดี บางครั้งมันก็อาจจะไปเบียดเบียนเวลานอนหลับพักผ่อนของเราได้ การเบียดเบียนเวลานอนของตนเองนั้น เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่จะมากหรือน้อย เป็นพฤติกรรมหรือไม่ ก็ต้องดูไปเป็นกรณี แต่เราไม่ต้องสนใจว่า เรากำลังเป็นคนที่เข้าข่ายเสพติดพฤติกรรมนี้หรือไม่ เรากำลังเป็นคนป่วยหรือไม่ มันไม่ได้สำคัญนัก บางทีมันอาจเป็นปลายเหตุไปแล้ว หลายเรื่องที่เราเป็นบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าเรานั้นป่วย แต่เพราะเรากำลังห่วยอยู่หรือเปล่า เราจึงเหมือนคนป่วย เรามาดูเหตุของกระบวนการคิด และการต่อรองภายในใจของเราให้เข้าใจดีกว่า เพราะบางครั้งมันก็เกิดจากความไม่เอาไหนของตัวเราเองจริงๆ เราแค่ต้องยอมรับมันให้ได้ และพยายามปรับปรุงตัวเราให้ดีขึ้น